ความสุขคือความเรียบง่ายของชีวิต ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราลืมหน้าที่ เราลืมสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำ ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่กลับมาเป็นธรรมชาติ กลับมาสู่ธรรมชาติในแบบที่เราเป็น กลับมารู้ความต้องการของตัวเอง กลับมามีชีวิตง่ายๆ ทานง่าย นอนง่าย ตื่นง่าย ทำทุกอย่างให้เรียบง่ายมากที่สุด กลับมาเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกาย ให้กับสมอง ให้กับจิตใจ เลือกการทานอาหาร เลือกสิ่งที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด กินอย่างเรียบง่าย ธรรมชาติมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรเสมอ การจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คือการกลับมาเห็นธรรมชาติของตัวเอง เห็นว่าวันนี้เราใช้แค่นี้ก็ได้ เรามีแค่นี้ก็ได้ เราเป็นแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่คำนิยามของแต่ละคนที่อยากจะเป็น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆ ที่เราอยากมีได้ แต่สิ่งสิ่งนั้นมันต้องมาจากความต้องการข้างในเราจริงๆ ความเรียบง่ายคือคีย์ของทุกสิ่ง เรียบง่ายในการใช้ชีวิต เรียบง่ายในการเลือกสิ่งสำคัญให้กับชีวิตตัวเอง เรียบง่ายในการจัดการงานของเรา รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ รู้ว่าสิ่งไหนไม่สำคัญ และสามารถตัดทิ้งไป ความเรียบง่ายคือการกลับมายิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับผู้คนรอบข้าง เป็นความสุขเล็กๆ ที่เราสามารถส่งต่อได้ ความเรียบง่ายจะเกิดการปรุงแต่งน้อยลงแล้วก็น้อยลง เราจะรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ความเรียบง่ายในการทำงาน รู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไร ทำให้เต็มที่ ทำให้สุดหัวใจ แล้วก็ปล่อยวางในผลลัพธ์ ความสุขเกิดขึ้นง่ายมาก ถ้าเราเข้าใจปรัชญาชีวิตของความเรียบง่ายนี้ อยากให้ทุกคนลองกลับมาปรับชีวิตของเราให้เรียบง่าย เห็นสิ่งสำคัญในชีวิต พาตัวเองกลับมาเป็นธรรมชาติของเราอีกครั้งหนึ่ง ใช้ชีวิตให้อย่างเป็นธรรมชาติที่ควรจะต้องเป็น ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขกับการกลับมาอยู่กับความเรียบง่าย แล้วก็เพิ่มพลังของความสุขของตัวเองกันนะคะ ขอบคุณ KK โปรตีนพืชออร์แกนิก ที่ทำให้เราได้กลับมาสู่ธรรมชาติ กลับมาสู่ความเรียบง่ายของชีวิต ดูแลตัวเองให้มีพลังในการใช้ชีวิตต่อไป